ออกมา ออกมา ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่ อย่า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  โอ้ อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห หลายตัวแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาขุดจิ้งหรีดครับเพื่อน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ดักครับ ดักเอา เอาที่ดักมาครับ เป็นท่อ พี วี ซี <laughs> ไปหาล้อดักจิ้งหรีด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ ไป ไปหาดูคุยกันเลย ว่าจะมีบ่ จะมีพอสิบขุยบ่ ไปครับผม ฝนก็จะตก ไป นี่ครับ ทุกคนเจอละหนึ่งขุย นี่ เจอแล้ว นี่ครับผม หนึ่งขุย เดี๋ยวขุดกันเลยครับ ดักครับไม่ใช่ขุด <laughs> เรียบร้อยครับ หนึ่ง นี่ ไปครับ ลุยกันต่อ มีอีกบอ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆ เจอละ เจออีกหนึ่งละ สองรูติดกันเลยครับ ไปครับ เพื่อนๆ สองรูติด ไปครับผม หากันต่อ โอ้ คิดว่าจะบ่มี มีครับนี่อีกหนึ่งขุย นี่ครับ นี่ อ่า ขุดเลย เรียบร้อยครับ ไปหากันอีก ปล่อยทิ้งไว้ครับ แล้วค่อยมายามกัน มีอีกไหมมีอีกไหม พอมีขุยอยู่ครับทุกคน นี่เจอแล้วอีกขุยนึงเพื่อนๆ นี่ โอเค เอ๊พอมีพอมี เสร็จไปอีกหนึ่ง ไป ลุยกันต่อครับ โอ้มีเขาพูดด้วยแสดงว่า มีรอยคนมาดักกระแตครับเนี่ย มีรอยคนมาดักกระแตนี่ครับเพื่อนๆข้าวโพด น้ำส้ม ไปครับเราไปรอหาจิ้งหรีดกัน นี่โอ้ยเดินขึ้นมาเจออีกแล้ว โอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ โอ้โห คุยกันเลย โอเคไป ลุยกันต่อ เพื่อจะได้ สักสิบตัวก็ยังดีทุกคน โอ้โหยังไปไม่ถึงไหนเลยเจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว โอ้ผมว่าสองรูด้วย ทุกคน นี่ ตรงนี้รูนึงนี่ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งรู นะครับ ไปเดี๋ยวผมขุดก่อน สองรูติดเลย ไม่ใช่สองรูดิทุกคนสามด้วยละ ตรงนี้ หนึ่งรู ตรงนี้ สองรู ตรงนี้ สามรู สามรู โอ้สามรูเลยใกล้ๆอีกรูนึงหายครับเพื่อนๆนี่เจาะไปเจาะมารูหายได้แค่สองครับ ไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนี้ครับ มีไหมข้างบนนี้ อันนี้ใช่หรือเปล่า อ้าว รูนี้ใช่ ใส่อีก นี่ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งตรงคล้ายๆว่าผมจะเห็นตรงนี้อีกนะ ทุกคน นี่ ใช่เลย อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งขุย อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ จิ้งหรีดป่านี้โคตรเยอะเลยครับ โอ้ ใส่ก่อนครับ ขุดใส่ก่อน นี่รูแรกเราใส่ไว้ตรงนี้ครับเนี่ย ต่อไปก็ขุดรูนี้ โอ้ หนาม ตรงนี้ โอ้ ติดติดกันเลยครับ นี่ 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 สาม <laughs> สามรูติด โอ้ อะไรจะขนาดนี้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้ อันนี้ก็ใช่อีก ผมว่า ชัวร์ แป๊บนึงครับเพื่อนๆ ขุดก่อน อืม เจอรูแล้วครับ เดี๋ยวมีน้ำด้วยเพื่อนๆ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ใส่เข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่ง นี่ครับ เสร็จไปอีกหนึ่ง เฮ้ย ข้างบนนี้คล้ายๆ ว่าจะใช่ นั่น เรียบร้อยอีก <laughs> นี่ โอ้ หวานแจ๋ว ไป หาอีกอีกประมาณสามอันสี่อันครับหมดละ โอ้ ทำไว้นิดเดียวครับ ลุยกันต่อ มันหมานเด้อมันหมานมันหมานอ้าวเจออีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดกระดึ๊บไปไหนไกลเลยครับ เดินอยู่แถวนี้ นี่ นี่ครับ จะรู้แล้วครับ ตรงนู้นอีกครับ เห็นแล้ว เสร็จเรียบร้อย อยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งรู สุดท้ายครับ โอ้โหที่ดักเราหมดครับเพื่อนๆจิ้งหรีดโคตรเยอะผมจะให้ดู ไอ้ที่ว่ายังไม่ได้ใส่อ่ะ นี่ทุกคนดู อันนี้ก็ใช่ เนี่ยครับจิ้งหรีด ดู อันนี้ก็ใช่โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับจิ้งหรีดแถวนี้ โคตรเยอะอะครับ มีแต่ขุยจิ้งหรีด โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่มาเลาะยามกันว่าเฮาอีได้หลายตัวบ่ อ๋อตรงนี้อีกนี่ โอ้ ไปครับไปรอลุ้นด้วยกัน อีกสักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงนึงดีตอนนี้ ตอนนี้บ่ายโมงหกนาที เอาสักบ่ายโมงครึ่งครับเดี๋ยวค่อยมายาม โอเคเดี๋ยวเจอกัน ไปครับทุกคนในเวลาไปยามนะครับครึ่งชั่วโมงพอดีครับผม กลัวฝนจะตกด้วยลมแรงครับดู โอ้โหดูลมดิ ฝนทำท่าว่าจะตกลงมาไป นี่ครับของเราก็อยู่ตรงนี้ ดูดิเข้าบ่ อืมบอกเข้าครับทุกคน อย่าปล่อยไว้ก่อนอย่าปล่อยไว้ก่อน หลังแรกบอกเข้า ดูสิ โอ้ขี้ดินไปตันรูนะทุกคน เอ๊สามหลังละ โอ้ หลังนี้เข้าครับ <laughs> หลังนี้ได้หลังนี้ได้ ได้ละหนึ่งเอากบรูไว้ก่อน หลังนี้เสร็จ ดูนะทุกคน ผมเอาที่ใส่มาอยู่ แป๊บนึง นี่หนึ่งตัว ไปครับเพื่อนๆ นี่ครับอยู่ข้างบนนี้ นี่สองอันติดเลยนะ ดูนี่ก่อน ใส่ไว้อีกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้อีกสองหลัง อึ๊บ ยังครับยังบ่ออก อยู่ข้างล่างอีกครับ หลังนี้ติดนะทุกคน เมื่อกี้ผมลืมกด หลังนี้ติดนะเพื่อนๆดูย้อนแสงหน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เพื่อนๆดู นี่ครับ ตัวใหญ่นะตัวเนี้ยดู ตัวนี้เป็นตัวผู้ เก็บครับเก็บ ไปครับ หากันอีกอยู่ข้างบน อันนี้เสียดายบติด ดูหลังแรกกันเลยครับ มองไม่เห็นครับเดี๋ยวแกะก่อน โอ้ติดครับ โอ้โอ้โอ้โห ขาโคตรแข็งเลย นี่ครับเพื่อนๆดูนี่ เก็บ ดูอีกสิ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ยกัดกัดกัด เหลืออีกหนึ่งหลังตรงนี้ โอ้หลังนี้ไม่ออก ไปอยู่ข้างหน้าเราอีก นี่ครับอยู่ข้างหน้าอีกสองหลัง อีกสองอัน ดูสิ จะได้ตัวไหมอันนี้ อ่า ดึงมันออกมา โอ้ อันนี้ผมมาพลาดไม่ได้หรอก พลาด หลังนี้ก็ยังบ่ออก สองหลังนี้บ่ได้ครับเพื่อนๆ แล้วก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับ อ้าวเรียบร้อย โอ้โห ตัวบักเอฟบักเอฟเลย นี่ อือหือ ไปลงไป หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวแล้วครับ ห้าตัวแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อย กบไว้กบไว้ นี่ มีมีแต่ตัวผู้เลยครับ สี่ห้าหก ได้หกตัวครับทุกคนไปเดี๋ยวมาเลาะยามอีกครับเดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมจะเลาะใส่ไว้ก่อนทุกคนไปเดี๋ยวผมใส่ก่อนแล้วมายามอีกกันอีกทีนึงครับ ใส่เพิ่มเรียบร้อยครับทุกคนดูโอ้โห ดงจิ้งหรีด <laughs> โอ้ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เจ็ดที่ครับไอ้เจ็ดหลุมอ่ะ ใส่อยู่ตรงที่เดียวกันอ่ะโอ้โห นี่ครับ งานของเรา ที่ผมดักมีอยู่นี่หกตัวครับเนี่ย ได้ละ เลยเหลือเรามาเลาะยามอีกทีนึง เพราะว่าที่แรกผมใส่แล้วมัน ที่ดินมันไปตันครับไปตันตรงกระเดื่องอะแล้วมันบ่ปิด โอเคเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันอีกทีนึง ไปครับทุกคนได้เวลาแล้วครับ รอบนี้ก็จะเก็บเลยครับได้ไม่ได้ก็คอยดูครับเพื่อนๆ จะได้เพิ่มหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อน บ่ายสองยี่สิบ ก็หิวข้าวแล้วครับ <laughs> ดูครับหลังนี้ ดูกันเลยได้บ่ได้ก็จะเก็บครับ อึ๊บ อ้าวติด ได้ครับ ได้หลังนี้ได้แป๊บหนึ่ง ติดครับได้มาอีกหนึ่งเดี๋ยวผม กบ ตรงนี้ผมขุดไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับ มาออกมา โอ้ตัวนี้ตัวเมียครับ นี่ครับตัวเมีย เอ๊ะชัดหรือเปล่า นี่ครับตัวเมีย เอ้ยไม่ ฟึบฟึบฟึบ นี่เป็นตัวเมีย ลุยกันต่อครับ แล้วก็อยู่ข้างหน้านี่สองอันที่ที่ดินดินมันจุกรูไว้นะทุกคน นี่ ที่ดินมันจุกรูไว้เดี๋ยวผมดูก่อนออกหรือเปล่า โอ้ มันออกมาจุกรูอีกแล้วครับ โอ้โหผมอุตส่าห์ทำไว้อย่างดี อืมตัวนี้มันเก่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการมันครับ เก็บก่อน หิวข้าวแล้ว เอาไว้เก็บ เอาไว้อย่างนี้บ่ได้ครับ มันอยู่ติดทางครับเดี๋ยวหาย อันนี้ก็บอก ดูสิ ดูสิ โอ้โห อ้าว เรียบร้อยครับ ติด ติดหนึ่งแล้ว มันมีอยู่สองอัน สองอันเรียงกันอยู่ครับ อีกอันนึง นี่ ดูอันนี้ ติดหรือเปล่า อ้าว ติด <laughs> สองตัว แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง มา ออกมา อึ๊บ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ดีดครับ อือหือ นี่ บักเอฟ บักเอฟ เข้าไป อืม เห็นหัวละ เห็นหัวละ ออกมา โอ้ตัวนี้ตัวเมียครับ โอ้ตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่ ดูครับตัวเบลอเลย ตัวเมียครับตัวเนี้ย โอ้โอ้กัด กัด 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 โอเค กบไว้เหมือนเดิม อืม เรียบร้อยครับหลังนี้ ออกมา ออกมา ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่ อย่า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  โอ้ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง สองหลังก็อยู่ข้างบนนี้ครับ แป๊บนึงทุกคน ผมตั้งกล้องก่อน อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห หลายตัวแล้วครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆ ออกหรือเปล่า โอ้ สงสัยไม่ได้ครับเนี่ย เอามาจุกรวยอย่างเงี้ย โอ้โหมันอั้นครับ ฉลาดครับตัวนี้ ฉลาดฉลาด ฝากไว้ก่อน อืม นี่ครับ ดูโอ้โหกองกันอยู่นี่เลย เอาเลยครับเอาเลย หลังแรก ไม่ออก เรียบร้อยครับ หลังนี้บ่ออก หลังนี้ก็ยังบ่ออก โอ้ตัน อ้าวหลังนี้เรียบร้อย หลังนี้ได้ อู้ ตัวผู้ใหญ่ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำครับมาแต่เช้าเลยพรุ่งนี้ เหลือกี่หลัง ได้ครับ โอ้หมานอยู่เด้อทุกคนจิ้งหรีดดูดิ น่าจะสิบเดี๋ยวครับสิบกว่าตัว เดี๋ยวมัดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำมัน พรุ่งนี้เช้ามาซ้ำหมานครับทุกคนหมานเลยล่ะดูดิจิ้งหรีด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโนนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับดักจิ้งหรีดเดี๋ยวมาซ้ำครับจิ้งหรีดเลยเยอะเลยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ